ดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหม ยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคิดถึงคุณบ้างไหม นะเขาเนี่ยมีความคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิด เกี่ยวอะไรกับคุณอยู่และเขามีอะไรอยากจะบอก เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดเกี่ยวอะไรกับคุณอยู่และเขามีอะไรอยากจะบอกนะจ๊ะ อ่า มาดูกัน เขาคิดถึงคุณบ้างไหมเอ่ย Nine of Cups Queen of Cups Five of Cups เหมือนกับ ความสัมพันธ์ มันไปต่อไม่ได้ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนอยู่ในมุมของตัวเองอย่างมีความสุข ถามว่าคิดถึงไหม มันมีความ หมดแรงอะค่ะ คิดถึงคุณในเรื่องของความหมด หมดแรงหมดสภาพแบบหมดอะไรตายอยาก แบบ มันไปต่อไม่ได้ มัน take action อะไรไม่ได้อะค่ะ อืม เขาคิด ว่า ไปต่อไม่ได้ take action อะไรไม่ได้ แล้วเขาคิดอะไรอีกคะ เขาคิดถึงเรื่องของความเจ็บปวดหัวใจ เหมือนเขาเจ็บปวดหัวใจอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ สามดาบแล้วก็ King of Swords Three of Swords แล้วก็ King of Swords Strength เขาคิดถึงในเรื่องของความผิดหวังอกหักรักคุด เรื่องของความเจ็บปวดหัวใจ เรื่องของความที่แบบ ไม่สบายใจ ที่จะต้องเงียบกับคุณ ที่จะต้องตัดสินใจ เลือกตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองเงียบๆ ทั้งๆที่เขา รักคุณ เขาคิดถึงคุณในเรื่องของความที่แบบ <coughs> คุณมีพลัง เอ่อ พลังจิตวิญญาณ พลัง พลังดึงดูดอ่ะ อืม คุณมีพลังงานดึงดูดแบบสูงมากอ่ะ คือเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขาคิดถึงเรื่องแบบนี้ คิดถึงเรื่องแบบ ทรมานอ่ะ ไม่ได้มีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเขา คิดว่าเขายัง หลงรักคุณเพียงข้างเดียวโดยไม่กล้าบอก ไม่กล้า action ไม่กล้า พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขาส่องคุณอยู่ตลอด เขาดูคุณ ดูคุณว่าวันนี้โพสต์ story อะไร โพสต์เรื่องราวอะไร คุณโพสต์เพลงอะไร คุณโพสต์ข้อความว่าอะไร และมันหมายถึงใคร หมายถึงเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามสอดส่องดูคุณอยู่ค่ะ Page of Wands Three of Cups เขาเห็นคุณแล้วเขามีความสุขมากค่ะในโลกโซเชียล เขาเห็นคุณมีความสุขมากแล้วเขาก็มีความสุขมากเช่นกัน เขายังรักคุณอยู่นะคะ คิดถึงคุณอยู่ แต่ว่าหัก หัก <laughs> แต่ว่าหัก หักอะไรคะ อะไรหัก แต่ว่ามันจบไปแล้วอะ มัน dead อะ เพราะว่า take action กันได้แค่เรื่องงาน เท่านั้นเอง เงเงเงนะ แล้วมาดูซิว่าฟังใจจะมาบอกว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะคะไพ่ฟังใจจะมาบอกว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้คือให้ความชัดเจนไม่ได้ เป็นร่มสีเทาที่เจ็บปวดหัวใจมากๆ เพราะว่ารักกันมากแต่ไม่ให้ไม่ให้สถานะกันไม่ได้ รักกันมากแต่ให้สถานะกันไม่ได้ ไม่ให้อะไรแม่หมอ <laughs> รักกันมากแต่ให้สถานะกันไม่ได้ คิดถึงอยู่แค่หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณ ข้างรักคุณแบบทรมานอะ รักแบบทรมานนะ ก็อยากที่จะมีอิสระที่จะได้ take action กับคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตในตอนนี้นะ ที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ คุณน่ะมีค่าสำหรับเขามากๆ แต่ว่าอาจจะมีประเด็นมีอะไรกันไปนะนะคะ ถึง ถึง <laughs> ถึงได้จบได้เงียบกันไปนะ เขายังคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงคุณอยู่นะ แล้วก็คุณยังอยู่ในใจเขาตลอด อยู่ในใจเขาเสมอค่ะ แง่แง่แง่มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ เขาฝากบอกอะไรคุณนะคะ ด้วยไพ่คุณนุ่นนะ คุณนุ่นจะมาบอกว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๊ะเราเป็นแฟนกันนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้ได้ไหม ฉันอะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะ ขอให้เธอมีวันที่ดี ฉันรักเธอมากกว่าที่เธอจะรู้ ฉันอยากดูแลเธอนะ ฉันเป็นห่วงเธอ สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้พบเธอนะ ขอได้พบเธอสักครั้งหนึ่ง ชอบก่อนผิดไหมอ่ะ ฉันรักเธออยู่นะ รักทั้งเดียว การได้เจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมาก ฉันเป็นรักแท้ของเธอหรือเปล่า หรือว่าเธอเป็นรักแท้ของฉันนะคะ ก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี